สวัสดีค่ะ วันนี้ก็นำดวงมาฝากกันอีกเช่นเคยนะเจ้าคะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก เฟซบุ๊ก โหรรัตนโกสินทร์ดวงระทมหนักทุกซ้ำซากดวงแรง เกินต้านโหรดังเผยราศีเผชิญมรสุมชีวิตดาว ราหูถ่ายพลังให้ดาวเสาร์ทำให้เรื่องแย่ยิ่งแย่ลงไปอีกคำ ทำนายชี้ชัดไม่มีเรื่องดีให้ลุ้นได้แก่ชาวราศีมีนทุกซ้ำซากดาวราหู โทษทุกคดีความกำลังส่งไม้ต่อให้ดาวเสาร์ดาวบาปพระเคราะห์ดวงใหญ่มาเหยียบซ้ำ ทำนายเป็นเรื่องดีไม่ได้เลย โหรรัตนโกสินทร์โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก โหรรัตนโกสินทร์ว่า ดาวเกต เก้า ย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์เป็นเวลา ห้าสิบเจ็ด วันในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ถึงวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เทพเทวา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เตรียมพร้อมกันที่จะมาอวยชัยให้พรในช่วงมหาสงกรานต์ปีใหม่ไทยกับราศีดังต่อไปนี้ ราศีสิงห์ ราศีกุม ราศีมิถุน ราศีตุล และราศีเมษ แนะนำราศีดังกล่าวให้ไปสักการะศาลหลักเมือง และเติมน้ำมันตะเกียง จะทำให้หน้าที่การงานเจริญก้าวหน้าโชติช่วงชัชวาล สุขภาพแข็งแรงเดินทาง ปลอดภัย ขอขอบคุณข้อมูลจาก เฟซบุ๊ก โหรรัตนโกสินทร์ และไทยนิวออนไลน์ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ